โอ้โห เหี้ย จ่ายกูปะเนี่ย โอเค 4ตัว ได้อยู่ เท่าไหร่ โอเค รางวัลก้อนโต 40 บาท จ่ายรอบเดียวอย่าว่าเด้อ โอเค 3ตัว จักบาท 10 บาท ไม่จ่ายแล้ว 2ตัว เท่าไหร่ 5 บาท 3 บาท ขอ 5 ตัวดีเพื่อน 5 ตัว 5 5 อย่าหาทำ รอบสุดท้าย ยังไง เต็มแถวเลยไหม โอ้ 2แถว เท่าไหร่ 64